ประตูนะคะ สไตล์ยุโรปโฉบเฉียบสวยมากคันนี้ลูกค้าเป็นรถครอบครัวนะ ใครได้ไปนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ข้างในออปชั่นนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะวายนะคะ วันนี้มาพบกับ MG ZS นะคะ หนึ่งจุด ห้า ดี นะคะ คันนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ลูกค้า เปิดราคาขายที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทลูกค้า ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนมีโปรช่วยผ่อนให้ หก เดือน หก เดือนแรกเอาไปผ่อนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลังจากนั้นตลอดสัญญา แปดพันห้าร้อย บาทลูกค้า กระจังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเก็บงานไม่ต้องเก็บรายละเอียดแล้วเอาไปล้างอย่างเดียวขายได้เลยนะคะ ตาไฟดูโฉบเฉี่ยวมากนะคะล้อนะคะ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะแบบนี้สวยแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในบ้าง ไม่อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นลูกค้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนได้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์เย็นนะคะ ความเบาะนะลูกค้านะสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลดำตัดกันมากกระจกปรับข้างมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยคันนี้นะ แผ่นเพจอยู่นี่นะจ๊ะ อ่าโห คันนี้แอร์เย็นมากอ่ะ อ่ะ โอเค เม็ดอาร์ก็คมชัดลูกค้า คันนี้ห้าประตูพับเบาะได้นะ เปิดหลังนะคะ ฟึบ ไอ้อะ เบาะพับได้นะลูกค้านะ สวยบอกเลยคันนี้ได้ไปสวยๆจริงๆ บอกแม่แรงงานอะไรอยู่ครบนะจ๊ะน็อตซ่อไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆ มีเซ็นเซอร์ให้สามตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้า อ้าว ปิดไป ห้องเครื่องด้านหน้านะ ฮึบ ห้องเครื่องด้านหน้าลูกค้าน็อตนะคะ มีรอยแกะรอยถอดทำสีมานะคะ เก็บงานให้แล้วนะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะ เครื่องได้ไปอย่างนี้มอกอยู่นะลูกค้านะ รถคันนี้ไม่เคยถูกเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ MG คันนี้ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามไว้ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านรอรับรถแน่นอน